สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีมื้อเย็นวันนี้นะคะ วันนี้ทานข้าวเสร็จแล้วมื้อเย็นนะคะ ทานข้าวเสร็จแล้วมาทานอาหารเสริมบำรุงร่างกายกันนะคะ วันนี้เป็นคู่ซีตับดีเลือดดีนอนหลับดีนะคะนี่ค่ะ คู่ซีตับดีเลือดดีสมองหัวใจผิวพรรณดีนะคะ ทานข้าวเสร็จแล้วรีบทานอาหารเสริมทันทีหลังอาหารทันทีนะคะนี่ค่ะ ก็ อันดับแรกทานก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเลยเวลา เลซิตินหนึ่งเม็ดนะคะ สามารถเก็บไว้ อุณหภูมิปกติได้เลยนะคะ อุณหภูมิปกติได้เลยเลซิตินนะคะ เปิดแล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะคะ แล้วก็บำรุงเลือดหนึ่งแคปซูลนะคะ ถึงเม็ด ค่ะ นี่ค่ะ เลซิตินจะเม็ดใหญ่นิดนึง ถ้าเรา กลืนถูกน้ำแล้วจะกลืนง่ายนะคะ ลื่นกลืนง่ายนะคะ สองเม็ด แล้วก็ดื่มน้ำสะอาดนะคะ น้ำสะอาดหนึ่งแก้วนะคะ ถ้าเป็นน้ำแร่ได้ยิ่งดีนะคะ ค่ะ ถ้าเราทานข้าวอิ่มแล้วทีนี้ เราทานอาหารเสริมแล้วก็ดื่มน้ำนะคะ รู้สึกอิ่มนะคะ น้ำไม่หมดแก้วแล้วก็สักพักเราค่อยดื่มตามนะคะ ดื่มตามอีกสักแก้วหนึ่งนะคะ เพื่อการทำละลายที่ดีของเลซิตินกับตัวบำรุงเลือดนะคะ ให้ได้ไปใช้งานร่างกายบำรุงร่างกายได้เร็วขึ้นนะคะ ค่ะ คู่ซีตับดีเลือดดีนอนหลับดีเลซิตินนะคะ บรรจุ หกสิบ แคปซูล บำรุงเลือดบรรจุ หกสิบ แคปซูลเท่ากัน ชุดนี้ทานเสริมบำรุงต่อเนื่องได้หนึ่งเดือน ได้หนึ่งเดือนนะ เลซิตินจะช่วยบำรุงตับลดไขมันพอกตับนะคะ ไขมันที่สะสมในร่างกายของเราไม่นาน ไขมันเกาะหัวใจ ไขมันในหลอดเลือดเส้นเลือดนะคะ ทำให้บำรุงสมองหัวใจ แล้วก็ผิวพรรณนะคะ ผิวพรรณทำให้นอนหลับดี ทานคู่กับตัวบำรุงเลือด ตัวบำรุงเลือดตัวนี้ก็จะช่วย ป้องกันโลหิตจาง สร้างเม็ดเลือดแดงแข็งแรงนะคะ ตัวบำรุงเลือดตัวนี้สามารถทานได้ทั้งตั้งแต่เด็กที่กลืนแบบเม็ดได้จนถึงผู้ใหญ่เลยนะคะ คู่กันชุด แปดร้อยหกสิบ บาท พิเศษค่าจัดส่งฟรี ทานได้อย่างปลอดภัยไม่มีข้อห้ามในทุกๆโรคนะคะ รับสองชุดก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ทานต่อเนื่องได้ถึงสองเดือน รับสามชุด ทานต่อเนื่องได้ถึงสามเดือนก็มีโปรพิเศษฝากไว้ด้วยนะคะ คู่ซีตับดีเลือดดีนอนหลับ